เจ๊กล้วยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เฮ็ดหยัง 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 เฮ็ดหยังนี่
ทำความสะอาดจ้า
ความสะอาดเตี่ย
จ้า
มันมื้อสุดท้าย โค้งสุดท้ายแล้วเด้นี่
โค้งสุดท้าย
มีตัวมัก มีตัวชอบบ่ มีตัวมักตัวชอบให้พี่
เข้าพรรษาอยู่
เอ้า เข้าพรรษาคือว่าไปอยู่วัดพุ้น
ว่ากิอยู่วัดน่ะแม่บ่ให้อยู่ ย่านหลวงพ่อสึก
อุ้ย
เอาคุณมาถ่ายคักถ่ายแน่ หน้าก็ยังบ่ได้ทาฮอดแป้ง
ถามเฉยๆ จะร้องไห้ทำไม
โอ้ย แรกแห้งมัน มาเพิ่นสิเขียนให้
เดี๋ยวจะเขียนให้
ฝันยังไง เดี๋ยวถามก่อน ฝันว่าไง
ฝันอยู่ดีก็เห็นแบบตัวแดงเลยจ้ะ สามตัวเลยนะ เป็นสีแดงเลยจ้ะ
โอ้ เห็นสีแดงเลย
ฝันเห็นตัวเลขตัวสีแดงๆ
จ้ะ
แดงจึ่งคื่ง ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง กับบ่มีเวลาว่างจักเทื่อเนาะ เฮ็ดแต่งานน่ะ บ่ได้เว้าคุยกันจักเทื่อ กินข้าวจนว่าได้กินข้าวรอบสองแล้วนี่
นายหอดเห็นลูกขุมขน
โอ้ย อาจารย์หลวงพ่อสึกวัฒนวา เจ๊กล้วยก็ได้ เออ บอกให้ไปอยู่วัด
เพิ่นหัวเตอหัวเต้นอยู่นะ
บอกให้ไปอยู่วัด อาจารย์หลวงพ่อสึกมานะ
เอา คือวางซั่น
ยายแดง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยัง
ซอยหนังหมู
ซอยหนังหมู
จ้า
ซอยหนังหมู
ซอยหนังหมูเตะ
จ้า คุณคนฝันแม่น
ใส่
นี่ล่ะ
เอา
นี่โบวี่ โบวี่
ไผ
นั่น
น้องโบวี่เตะ
เออ น้องโบวี่
เอา มื้อนี้สิเอาเบิดสุคนล่ะ เอาคนละโตละตัวละตัว ไผมักตัวใดเอาตัวนั้น ใส่น้องโบวี่คนไหน
นี่เด้
เอา น้องโบวี่ สวัสดีครับ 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 สวัสดีจ้ากันเลยเนาะ สวัสดีจ้ากันเร็ว
โอ้ย ยังละปะนะ อ๋อ
เขาเรียกว่าคนหลังครัวตัวนี้
สมุดปากกา
คนหลังครัว เอา เดี๋ยวถามที่นึงก่อน ถืกมากี่งวดแล้ว
ไม่ เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่อะ
เพิ่งฝันเมื่อคืน
เพิ่งฝันเมื่อคืน
อันนี้เป็นงวดแรก
เพิ่งฝันเมื่อคืน ทำไมบอกเดิงๆ ซั่นน่ะ
พูดไทยเด้ง
พูดไทยเด้งเนี่ย เอา
งวดแรกแหกมัน
ผมถามเฉยๆ จะร้องไห้ทำไม มันร้องนี่ เพิ่นฮ้องไห้
ดีเจ้าเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นสิบอกเลขนี่นะ
ฮะ
เดี๋ยวจดให้
ฮะ
กล้องก็เลยบ่เที่ยงนะพี่น้อง โยกไปโยกมา เดี๋ยวอัน
เอา เอา
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าถ่ายเป็นไหม กล้องก็ถ่ายไปถ่ายมาถือว่า
เอาปากกามา
ย้อนไม่ไหวกันนะพี่น้อง
เอาที่ไหนพี่น้องเอ้ย อีลูก อีลูก อีลูกอีหลุนตัวที่นี่ อีลูกอีหลุนว่ะ
เพิ่นชื่อหยังก่อน
น้องโบวี่ ป๊าด ปันนก ปันนก ปันนกมวยว่ะ
น้องโบ
เจ็บ
เจ็บอะไร
น้องมันยาว
เดี๋ยว ฝันเห็นตัวเลขลอยขึ้นมาแดงจึ่งคื่งบ่
ใช่จ้ะ
โอ้ เคยฝันแบบนี้ไหม
ไม่จ้ะ
โอ้
เนี่ย
เดี๋ยว อะไรเนี่ย 100
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเลขเพิ่นฝันแบบใดเห็นตัวเลข
มันขึ้นมาแบบไหน ขึ้นมาทีละตัวแล้วว่าขึ้นทีละ
ขึ้นสามตัวทีเดียวเลย
โอ้ จ้ะ บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ตัวไหน ตัวไหน
นี่ไงเนี่ยขึ้นมาสามตัวสีแดง
อะไร เอาพูดหน่อย พูดหน่อย ตัวไหน
100 ค่ะ
100
ใช่
100 น้องโบวี่ ฝันเห็นตัวเลขลอยขึ้นมาตัวแดงๆ
ใช่ค่ะ
แดงจึ่งคื่งนะครับ แดงจึ่งคื่ง โอ้ย เพิ่นก็หลบกล้องอยู่สิเนาะ
ถ่ายเป็นอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหลบกล้องมาบ่ฮู้สิใส่ไปนำหม้องใด
หนูไม่ค่อยสู้กล้อง
ฮะ
หนูไม่ค่อยสู้กล้อง
นี่ไหน มีแม่กี่ไหม เออตัวเอาสีแดงๆ
เออมันบ่ชัดเนาะหรือว่าถ่ายย้อนแสงก็ถ่ายมาให้ดูสิว่า
อ่ะน้
เพิ่นยืนอยู่ทางนั้นไง
องโบวี่นะครับน้องโบวี่ให้งวดแรกครั้งแรกนะครับตัวเดียวชุดเดียวหางเดียว
อย่าเอากล้องบังหน้า
ฝันเห็นตัวเลข
เดี๋ยวกล้องบังหน้า
ลอยขึ้นมาตัวแดงแดง
มาเบิ่งตัวเลขทางนี้ไป
แดงจึงขึงนะครับ100นะครับครั้งแรก จังไหนนะเง
มันมีศูนย์หรอกมึงงวดนี่ออกเลขวันพระ
มันผ่าดี
เลขออกเลข
เออมีศูนย์แท้เนาะ
04
เอา
เนี่ย
เก้า
ฝันเห็น
ยังอยู่
ลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วเหรอ
มีสี่เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นสีแดงเลยสามตัว
เป็นสีแดงแบบนี้เลย
ใช่อ่ะสามตัวเลยค่ะแดงหมดเลยทั้งสามตัว
ลอยมาองค์ลงองค์ลง
อ๋อ
แดงจืด
เอาละเพิ่นจะให้เขาเอาละเอาละเอาละ
เดี๋ยวคนสิให้ใส่กล้องเขา
เพิ่นจะให้ใส่กล่องเขาวะ เออ
รักข่อยนะ
100เนาะตัวแดงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
100นะครับตัวแดงๆน้องโบวี่นะครับ ลองตามดูเด้อน้องโบวี่นะครับลองตามดูนะครับครั้งแรกงวดแรก นะครับทั้งไห้ทั้งห้องไห้เลยก็ได้
ทั้งหัวทั้งไห้
พี่มาทั้งพี่บ่ที่นี่
มาทางนี้
ไม่ทางที่
ทั้งพี่ก็
ว่าหันได้ยินว่าอหย่างก็ซี่อหย่างก็
4004ถึงตัว
เออก็ว่าจังซั่นได้ไหมเนาะ
เอายายแดงตัวใดของเจ้าอ่ะ
4004แค่นั้นละ
4004
จ้า
เว้าให้เด้อ
เอา
แดง
เจ๊แดงนะครับ 4004 ไปทั้งพุ่นบ่ที่นี่เจ๊กล้วยบ่ที่นี่
จ้า ค่ะ
บ่เจ๊กล้วยบ่มีหรอก
เอาอีกแล้ว
ฮะ
แหมคือว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้ว
อ่า
ซื้อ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 
ซื้อซื่อ
เลขหยัง
จักลืมแล้ว
ๆบอกมาเลย
ซื้อเลขหยัง
บัตรมัดทายงวดหลังบอกว่าถือบ่ได้เด้อ
ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้
เออ
เดี๋ยวถึงรางวัลที่หนึ่งก็นี่ไม่บอกนะ
บ่ได้บ่ได้บอกก่อนยาแดงก็บอกแล้วนี่
จิบอกยูทูบ
พี่
บอก
ยาแดงบอก
น้องพี่น้อง
ยูทูบคนแรกอะสิ
4004แล้ว
พี่น้อง เพิ่นถือเลขหลายเพิ่นเปิดตู้เซฟเหรอ
ตู้เซฟที่น่ะป๊าดเราเปิดตู้เซฟออกมาลงทุนแล้วครับ
เปิดตู้เซฟสิมาซื้อเลข เอา
เจ๊กล้วยเปิดตู้เซฟไปลงทุนกับคักเลยงวดนี้
เจ็บสองงวดเพิ่นว่างวดนี้เปิดตู้เซฟลงทุนเลยเพิ่นว่า โอ้ตู้เซฟ
คุณถาม
ฝันแล้วนะครับ
ดีกว่ามังคุดดีกว่า
เออ
เอามา
วันนี้ยกให้มังคุดเป็น
ว่า บอกก่อนบอกก่อน
บอกไปเลยบอกไปโลดตัวใดก็มักมักตัวใดก็บอกไปเลย
เดี๋ยวมังกันไป
โอ้
เอา
โทรศัพท์ก่อน
นั่น
จะไปเบิ่งก่อนพะนะ
ไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยวลืม
เอามาสินี่
เอาบาดนี้
ไปตามไป
เอาน้องมังคุดก่อน
น้องมังคุด
เอา
เอาแต่งตัวทาแป้งทาปากก่อน
หันหลังใส่กล้องแล้ว
เอามาเอาเลย
ทางนี้มันย้อนแสง
มันย้อนแสง
เออนี่ว่าจะสิเบิ่งแล้ว
เอ อเพิ่นเข้าใจมุมกล้องอยู่
คนนั้น
อันงวดนี้ฝันว่า เขาให้สร้างไหม สร้างตัวหนึ่งสีขาวเป็นรูปปั้น แล้วบัดนี้ให้เอามาตัวหนึ่งล่ะ บัดนี้เขาไปประตูนี่เขาไปลาลาลาว่าพี่มาสร้างว่าซั่นว่ามาเขาประตูนี่ประตูเศรษฐีว่าซั่นว่า อยากปลดหนี้ปลดสินบ่ว่าซั่นว่า มาเอาสร้างไปแล้วก็ย่างเข้าประตูบ่รู้ว่าสิตีตัวใดดอก
สร้าง
91
น้ำเก่า
น้ำเก้าตัวหนึ่งเนาะ
ประตูกับซี่
ประตูสี่ติแม่419บ่
มาถึงทางหรอวะ
อืม
มักซี่ค่ะ
นั่นล่ะ
904 409
มาดังแท้4114นี่
มันออก40ค่อยเบิ่ง
สิได้บ่ล่ะ
ออกวันพระ
หาได้บ่
19เอาตีตัวเดียวเลยน้องมังคุด
19จ้ะ
สามตัว
419คือแม่ว่าล่ะประตูอ่ะ
419
จ้ะ
419นะครับ
4119แล้วล่ะไปจับเอาจากตัวนี้ล่ะสามตัวนี้ล่ะ
แค่นี้พอเลยเนาะ
จ้ะแค่นี้พ่อฝันได้ตัวนี้ตัวเดียวงวดนี้
41 ฝันว่าเขาเอาสร้าง
จ้ะสร้างให้ตัวหนึ่งคนเฒ่า
ผู้เฒ่าเอาสร้างมาให้
ผู้เฒ่าเอิ้นไปเอาสร้างตัวหนึ่ง ย่างเขาประตู ประตูอันมันคือประตูวัดนี่แหละย่างเขาไปบอกว่าย่างเขาประตูนั่นล่ะประตูเศรษฐีพะนะเพิ่นว่าจั่งซี้ ซ้ำนั่นล่ะจ้ะ <laughs> ซ้ำนั่นแหละ
สรุปแล้วมีเลขอยู่ตัวเดียว
ตัวเดียว
419 19นี่ล่ะจ้ะ
19
จ้ะน้ำสร้างล่ะตัดเลนเอา
ตัดเลยเอาได้สามตัว
แต่สามตัวก็419
จ้ะ419
เอาบ่ได้เขียนให้เพิ่นเบิ่งบ่
นี่มาเบิ่งนี่เจ๊กล้วยที่นี่ได้แล้ว
ต้องเขียน
ไป
จำได้อยู่หรอกเนาะ
ของน้องมังคุด419
จ้ะ19
ของน้อง
กล้วย
เดี๋ยว
น้อง
น้องโบ
น้องโบวี่
น้องโบ วี่100ของน้องแดง
นี่มัน
40
เจ๊แดง
ที่โอเคแดงแต่ว่าน้องนั่นแต่ว่านี่
พูดหันไปหาเรา
หันไปหาน้อง
ไอ้ ลองมื้อนี้ที่เอาให้เบิดสุคนคลิปเดียวนี่
เอารวมเลยเนาะ
นะครับรวมฮิตได้มื้อนี้รวมฮิต น้อง
4 in 1
4 in 1เอาตั้งแต่เริ่มแรกมาส่วนน้องโบวี่
จ้ะ
100แล้วก็น้องมังคุด นะครับ
419
419นะครับ419เด้อแต่ตัดเลนตัวเองนะครับเนาะแต่ตัดเลนตัวเอง
เอาบาดนี้มา
ไปนี่หันไปพุ่นเขาหันไปพุ่น
เจ๊กล้วยบาดเนี่ย
ช่วยมันค่อยได้อีกก่อน
เพิ่นว่าสิ
เจ๊กล้วยสิตื่น
บ่ตื่นดอกกล้อง
บ่ตื่น รวมฮิต
แต่คนเล่นอั
เออ เอา
บอกมาเลย
มาสิเห็นละบาดนี่
นคลิปยังก็จุ๊บกุ๊กกิ๊ก
คลิปเดียว
นกอันนั้นยังก็
นกจะกิน
ให้เราเต้นให้เบิ่งอะไร
เลขยัง
เจ๊กล้วยเอาบอกมา
ก็
อย่าง
เลข6ตัวเลยซื้อไว้4ใบน่ะ24ล้านนั่น
58ติ
เจ๊กล้วย 24 ล้าน
โอ้ยบอกได้ข้างหลังโลด 138
ฮะ 38 ตาลายหักเป็น58
138 275 138
275138นะครับเลขเจ๊กล้วยเด้อ
ห้ามเคลื่อนนะ
ห้ามเคลื่อน138ตัวเดียว
เน้น
เน้นๆตัวเดียวนะครับเจ๊กล้วย
เลขมิว เลขมิว
เจ๊กล้วยนะครับเจ๊กล้วย
38
เลขมิว
มิวมันเขียนให้38
โอ้
138 138เอา
อันนี้เลขไอ้ มันสะกิดตายสิ
นะครับ
น้องมิวเขียนให้38
138นะครับ
งวดนี่
จ้ะ
ไปใช่หรอ
ตัวเดียวแล้วป่ะ
ไปโรงเรียนจ้ะ
ให้คนละตัวละตัวมานี่เนาะ
จ้า
เจ๊กล้วยก็138
เข้าพรรษาซื้อแต่ลอตเตอรี่พอสี่ใบแค่นี้เลย
โอเค
แม่น
เจ๊กล้วย138
ขนาดเลขร้านก็ซื้อเนาะ สองงวด
สรุปก่อนเลยนี่
เอาโอเคสรุป
สรุ ป
สรุป
น้องโบวี่100น้องมังคุด419
เจ๊แดง
เจ๊กล้วย
มา
มันเป็นวันพระไงถ้าเป็นวันพระไงมี38แท้
138
เจ๊แดง 40
สุดท้ายเจ๊แดง 40น้องแดง
น้องแดง โอ้ยเราไปตัว
น้องแดง
เราจัดไปนะครับผม
น้องสี่
เมา40
เรามัก40ตัวเดียว
เออ
มาหลายตัวเลยเด็กวันนี้
มาแค่นั้นแหละ
เอาบ่หลายบ่หลายแต่ว่า
ส่วนน้องโบวี่ฝันเห็นตัวเลขแดงจึ้งครึ่งนะครับลอยขึ้นมา
แดงจึง
ก็คือ100น้องมังคุดก็419 เจ๊กล้วย 138 เจ๊แดง 40 ตัวเดียวนะครับ อันนี้คือ
จงไข่น้ำเนี่ย
อันนี้คือรวมพลัง รวมพลังสี่สาว จัดไปครับนะ งวดนี้จัดไปเด้อ